อย่าลำมันอะไรเนี่ย มันก็ต้องตัดตัดไปอายุไกลเฮ้ยกี่ เออจ่อ แล้วก็เลย อันนี้ก็เป็นยอดยอด อันนั้นก็เป็นทุกแบบแน่นอน แล้วก็ตามก็ตาม ไม่ยามแล้วติดกว่าอันก็ เอาเทียบมัน
วัน
ใจ เอาไปช่างตรงไร
วันที่เนาะ
เอ้ยก็ได้กันง่ายฮะ nó cái ta cho lùng thịt tỉnh cái ta ta bên mi rai ngân thìa dạ bàไปปุ๋ยตาจลมาดงติดติ่งแก้มรังป่านรังสังตาใจเลย บางมาในบางอ่ะมาโตปะไหนฮะว่าเนี่ยมันอะไรให้เรายืนนี่ดอกตะกอปะไหนฉันเจ้าฉันดอก ให้อันนี้เตี้ยจีเธอถึงโต ไตอ้อนี่ มันจะไม่ปลาช่องตะปัดน่ะแต่แม่มาตะกลาเปี้ย ตัวโลกละนั่นกันแน่ ก็ก็กระทงยังเยอะแล้วเขายี่สิบ เขาห้าบาทก็เกิด แกใส่แกกระแกด ก็มันก็ห้าบาท อันนั้นก็ก็ก็จะตัง แล้วก็ใช้ตู้เย็นดอกว่าบันเย็นก็ เบื่อกระทงก็ก็ห้าบาท ต้องใช้ใบ เอากระโจนกระทงไปก็ไม่ได้ เช่นกระทงไปให้ให้เอากระทงไปทำไมดิ แต่อันมันเอาไอ้น้อยตัวไปร้อยเลย เนี่ยตายไปแล้ว เดี๋ยวพัก มันปะไทยนะ
อืม
เนี่ยอยู่ให้นั่นจ้ะ แล้วก็มาขับมันเนี่ย แล้วก็มาเข้าแล้วก็นอนพูนนี่แล้วก็จะกระจายทำทำเนี่ยกันไอ้จน ไอ้ช่างรถเป็นให้ก็ช่างรถไปจากบุญปนนี่ก็แต่ไอ้ช่าง สมไทย นี่ก็จะปลอมมันที่นั่น งานให้ตามันเราถั่ววิ่งช่างรถชื่อให้เลยจ้าเอง
อืม
น่ามาบุญมันมาตะกหัว โอ้โห กำลังเองจะโดยเอ็ม แต่เดี๋ยวบุญคุณจะไงคือไอ้ บัดก็ไม่จ้างก็จ้าเสีย แล้วก็เอาเจนแล้วก็ทอดไม่จากอัน จังเนอะ ชานี่ลองสักร้อย นี่ก็ มันตักมาก็ทาง ไป กัดมองในบุญถ้ากันจะเราจะอยากนะ โอเคกันเลยคนละกันเลย
ไก่ หาไก่
จะทำความ ด้วยก็เคลียร์โคตรเลย แต่ก็ไอ้ชอบ แต่แต่แล้วก็ชอบเนาะ ก็มารัดตามภาพ น้องแน่จ่าเอ็มมไปจะน้อยบ่จ่าเอ็ม จะให้เท่า
จอบสบายมั้ย
อืม
จอบสบาย
อืม
<laughs>